สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้ายุกวนมะขามใส่พร้าวอ่อนจ้า มาเอาไปกินเด้อจ้าพี่น้อง กวนไว้กินกับข้าวเนาะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะจ้า ของหวานแต่พ่อและแม่จ้า เพิ่นพาเฮ็ด บ้านเฮาบ่คือในเมืองจ้า มาเอาไปกินเด้อจ้า